สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณวัฒน์เข้าใจแล้วหลังปุ๋ย ภรณ์ทิพย์โพสต์คู่โจ ไบเดนหลังจากที่ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์นักหิรัญกนกอดีตนางงามจักรวาลคนที่2ของไทยได้โพสต์ภาพคู่กับโจ ไบเดนผ่านอินสตาแกรมพร้อมระบุแสดงความยินดีว่าต่อไปนี้ไม่มีรัฐสีน้ำเงินรัฐสีแดงอีกต่อไปเราคือสหรัฐอเมริกาล่าสุดกลายเป็นอีกโพสต์ที่ได้รับการแชร์ต่ออย่างมากสำหรับโพสต์ของณวัฒน์ อิสรไกรศีลผู้จัดเวทีประกวดนางงามจากเวทีมิสแกรนด์ที่โพสต์เฟซบุ๊กถึงปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ใจความว่าเข้าใจคุณปุ๋ยแล้วว่าทำไมไม่เข้าใจปัญหาและสถานการณ์ในเมืองไทยเพราะเธอบอกชัดเจนในการแสดงความยินดีกับไบเดนว่า We are the United States ยังไงก็ยินดีกับคนอเมริกันด้วยครับที่ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ประเทศใครใครก็รักประเทศใครก็อยากให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเครดิตตามภาพครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ